ซุมื้อนี้อยู่ไส
ตอนนี้หนูอยู่ร้อยเอ็ด
แสดงว่าเมื่อวานเมื่อคืนมีงานอยู่ร้อยเอ็ดบ่
มื้อคืนซ้อม ซ้อมวงอยู่ร้อยเอ็ด
อ๋ออ๋ออยู่อยู่ไอ้แปดแสนน่ะนะ
ใช่ใช่ใช่
พี่ไปอัดเพลงไอ้พี่ไปอัดเพลงเนี่ยพี่ไปอัดเพลงเจ็บสำฟ้าอยู่ไอ้ห้องอัดของแปดแสนซาวนั่นแหละ
แม่นบ่
ใช่ เวลาหนูทำเพลงหนูไปทำที่นั่นเหรอลูกหรือว่าไง
ไม่ไม่หนูมาซ้อมเฉยๆหนูใช้วงของแปดแสนหนูก็เลยได้มาซ้อมอยู่แปดแสน
บ่ ให้ผู้เบาให้เอามาให้ไอ้เบิ่งแหน่ไอ้ไอ้เห็นอยู่ดิ
โอ้ยหนูบ่มีหรอก
ไอ้ติดตามอยู่ดิไอ้ติดตามอยู่ไอ้ ไอ้ซ่อมเบิ่งเรื่อยๆอยู่ว่าเว้ย คุยกับไผอยู่ว่ามันคือ มันคือมีหลายคนแต่ว่าว่าน้องน้อง
โอ
น้อง้ผมคือเสน่ห์
ย
นะ
บ่เด้อ บ่มีผู้ใดเด้อ <laughs>
<laughs> กินข้าวแล้วบ่นี่ หรือเพิ่งตื่นโอ้เพิ่งตื่นสิกินข้าวได้เลยเนาะ
เอ้า เพิ่งตื่น หากตื่นหนูอยู่กับผู้สาว อ้ายมักบ่
ไป
ผู้สาวปิ่ม
โอ้มักแล้ว
โอ้ยถ้าไหลเฮ็ดนาเขาอยู่ก็มากล่ะ
<laughs> เออ เออมีคนอยู่แล้วเลยนะ ใครไอ้เพิ่งมานะ ไอ้ไอ้เพิ่งเขานะเขาอายุเท่าไหร่
เอ๊ะ ยี่สาม
เออ
สาม โอ้ยเฮ็ดไปมักแล้วเถอะ
เป็นหยัง
มักอยู่นี่
มันห่วงอะห่วงอ้ายบ่
<laughs> บ่
เอา เอ้า ชั่วโมงนี้บ่ห่วงหรอบ่เออว่ะ เออดีดี
เอา
บ่ได้หยอก บอกจากใจ ลองเพลงนี้ไอ้ฟังนะ
โอ้ยเหมือนจะตื่นกันมาให้ร้องเพลงโลด
อ๋อนี่ล่ะเสียงกำลังดีเลยเด้
บ่มีเสียง
อืม
ร้องบ่ได้ ตื่นแต่เช้าแท้
โอ้เขาบ่ได้คุยกัน บ่ได้คุยกันโดนแฮงเลยนี่เนาะ กันตั้งแต่
โอ้
อื้อ แม่นบ่ตั้งแต่ไล่เทื่อ เทื่อพูนน่ะ ที่อ้ายกลับมาจากงานน่ะ อู้โดนแฮงแล้ว
บ่แม่นเป็นเดือนพู้นติ
แม่นเป็นเดือนละ เป็นเดือนแล้วเป็นเดือนเราบ่ได้คุยกันเนาะเป็นเดือนแล้วเนาะเป็นเดือนแล้วอ้ายก็ว่าแต่น้องอ้ายสิไปมีผู้บ่าวเนาะแต่จริงๆมันก็มีอยู่ดอก
โอ้ย
อย่าไปบอกว่าเจ้าของ
มีผู้บ่าว
โสดติเดี๋ยวผู้บ่าวผู้บ่าวมาเห็นเขาสิบ่เข้าใจเขาสิงอนเด้
เอ้า
คุยกับไผก็บอกว่าคุย
เอ้ย มีผู้บ่าวอยู่
อ่าคุยกับไผก็บอก
บ่มี
<laughs> เด็กน้อยเอ้ยเด็กน้อย <laughs> อืม
<laughs>
เอาเหรอ เหรอผมดูเขินละ โอเค
อืม
ห้าสี่สามสอง
อืม
ก็ไม่มีอะไรก็เฉยๆ โอเค อืม ไม่
อ๋อ
ผมอ่านคอมเมนต์เนี่ยผมก็เลยหัว ผมอ่านอยากหัวนะคอมเมนต์ซุปเจ้านี่ล่ะน้องเด็ก
เข้าใจผู้เดียวหัวผู้เดียว
ไปงานเดี๋ยวโมงนี่
บ่รู้ บ่รู้
แล้วแล้ว คิดว่าจะรู้อะไรบ้างไหมเกี่ยวกับ เกี่ยวกับชีวิตของตัวเองในแต่ละวันเนี่ย
ไม่รู้ ไม่รู้เลยเรื่องตัวเอง รู้แต่เรื่องอ้าย
<laughs> ปากเป็ดปากเป็ดแต่ว่า
กลัวแล้วเขินอีหลี แล้วเขินอีหลีเด้อ คมจัดแหละ
บ่ได้คือคืนบ่มีคืนอีเดียวเฮ็ดเอาซื่อๆดอกเฮ็ดให้คนหัวนำซื่อๆเด้
เหรอ
บ่แม่นดอกฟังจากเสียงหัวนี่
<laughs>
อืมเออ เออ กลุ่มค่าเน็ตเรามีบ่นะ อืม อืม อย่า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 
อุ๊ย
บุกลูกบุกแม่สาวน้อย
คุณสาวน้อย
สาวน้อย
หยอดหยอดเขาหลายๆว่าซั่น ให้หนูหยอดแล้วจั่งใด อ้ายเน็กนั่นเลาเป็นคนเถื่อน
โอ้
<laughs>
โห ใช่ ใช่ เออจริงๆแล้วพี่เป็นคนเถื่อนๆนะพี่เป็นคนแบบ
อืม อืม
พี่เป็นคนร้ายกาจจะตาย
อืม <laughs>
หัวอย่างเดียว
เรียกว่าอ้ายเฮ็ดหน้าตา
นั่นหัว
<laughs>
อ่า อยู่ห้องบ่นะ
ใช่แล้ว
ไหนดูไหนดูทั้งชุดสิไหนวันนี้ใส่ชุดแบบไหนไหนดูทั้งชุดสิ
บ่ให้เบิ่ง
อุ้ย
เอ้าก็หัวแต่ตื่นเนาะ
มันต้องแปะไว้หลายแบบนั้นเลยบ่ เนาะ
แม่นแต่แปะไว้แต่มื้อคืนน่ะ
แปะไว้แต่หม้องมันเป็นบ่
แม่น อยู่นี่อยู่นี่ก็อยู่นี่
สิวมักบ่าวทั้งนั้น
แม่น
กำลังสิแตกกำลังสิแตกสาวจั่งซี้ล่ะกำลังสิแตกสาว
แม่นจักหน่อยก็สิบแปดแล้ว
โนจักหน่อยนี่คืออีกจักปี อีกสองปีพุ่นนะ
สองปี
หนูเริ่มร้องเพลงจักปี ร้องเพลงจักปี
บ่รู้ หนูจำได้หนูก็แหกปากเลย
ก็คือขึ้นเวทีเลย
ไม่ ไม่ใช่ขึ้นเวทีเลย ถ้าร้องเพลงจริงจังก็ร้องตอน ปห้า
อ๋อ
<laughs>
สองปีแป๊บเดียวครับอย่างงี้วะโอ้ยมันก็โดดอยู่อีกสองปีพุ่นเนาะ
โอ้ยแป๊บเดียวเอง <laughs> ป๊าดคนอิหยังมาเบิ่งแต่เช้าแท้ คือไลฟ์เช้าปานนี้คนเบิ่งฮอดเจ็ดร้อยพู้นนะ
แม่นบ่
แม่น
อืมทั้งอ้ายก็ซ้ำกัดโอ๊ย ของอ้ายหก หกร้อยเจ็ดสิบ
<coughs>
คุกคนมา <laughs> ใช่ครับทุกคน
เอ้า
คุกครับผม
คุกอะไรก็รอรอให้ถึงสิบแปดก่อนเนี่ยไง
เออเออเดี๋ยวถ่าถ่า
เออ
ให้ฮอดสิบแปดก่อน
เออ
ถ้าเบิ่งรถอืม
<laughs>
เด็กนะ มาเป็นคนจีบกันบ่ได้จีบกันผมก็นอนกับผมมีหยังบอกกับหัวใส่กันซื่อๆสิเด้
หนูบ่ได้หัวใส่เด้อ หนูเฮ็ดหน้าตาเคร่งเครียดอยู่
อ้าวบ่อันนี้คือหน้าตาเคร่งเครียดป่ะ อ่ะ ขี้เขา
ว้าว
เนี่ย
นี่เข้าเป็นด้วยเหรอ
อันนี้พ่อไอ้
สวัสดีค่ะพ่อ
น้องฮันนี่ ครับ
พอเห็นอยู่
พอเห็นอยู่นี่แหละนี่แหละทีมที่ได้แชมป์เต้าหาก็
เอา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 
เนี่ยน้อง อันนี้อีเมีย
สวัสดีจ้าพี่ค่ะ
จ้าสวัสดีจ้าลูก
มึงเว้าบ่ได้บ่ มึงเว้าได้เบิดล่ะไอ้เว้าเบิดล่ะ อย่าแคปมองนี้ไปออกเด้อทุกคนเด้อผมถูกจับเด้อ
แม่ก็จะเว้าลวงบอกเอ้ยแล้วทีลูก
งาน อืม เล่น TikTok ได้ไงวะอายุสิบหก
อืม
เอ้า
อ๋อก็ได้อยู่เออเออใช่แม่นเด็กหน่อยกว่านี้ก็ยังเล่นเด้อ อืม อีกสองปี นั่นแม่เอื้อนกินข้าวแล้ววันนี้มากินข้าวลูกคนละ เด้อ มาเด้อกินข้าวเด้อสุรินทร์
เขาอยู่หน้า
กินข้าวอยู่หน้าลูกกินข้าวอยู่หน้าฮู้จักบ่ กินข้าวเด้บ่แม่นกินข้าว
กินเขาอยู่หน้า
เออกินข้าวอยู่หน้า กินข้าวนี่มันสิคำใหญ่กว่ากินข้าว
ศรีสะเกษวะเนี่ย อืม
บ่บ้านพี่อยู่สุรินทร์ไงหนูพอพออยู่สุรินทร์แล้วมันก็จะเป็น feel ที่แบบว่า มันอยู่ติดกับศรีสะเกษอ่ะ
ร่างสีเกต
ลาวศรีสะเกษอ่ะลาวศรีสะเกษกันเองไงคือไหม
อืม กินเขาอยู่หน้า
อืม อืม
อืม
กินข้าวอยู่หน้า อืม
อุ้ยหนูว่าเป็นเด้
มาเด้อ มาเด้อกินข้าวอยู่หน้า
อืมหนูว่าเป็นเด้
อืม
หนูว่าภาษาศรีสะเกษได้
ว่าว่า บ่ ลองลองมึงสักประโยคเนี่ย เนี่ย
เอาประโยคว่า
บ่ตั้งตั้งแต่เฮาเว้ากัน
ฮะ
เนี่ยเว้ากันตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเนี่ย
ได้ ฉันบ่ลืม
<laughs> คนสุรินทร์บ่มีหัวใจเด้มีแต่หัวใจ
บ่คนศรีสะเกษบ่มีศาลากลางเด้
เพิ่นพิมพ์มา
มีแต่ศาลากลาง
อืมมีแต่ศาลากลาง
<laughs>
มีศาลากลาง งูอยู่งูอยู่สุรินทร์สิเป็นตาย้านกว่าหมู่ไหมงูบ่งูอยู่สุรินทร์อยู่ศรีสะเกษเนี่ยสิเป็นตาย้านกว่างูกว่างูภาคอื่น
เป็นหยัง
เพราะว่างูอยู่สุรินทร์อยู่ศรีสะเกษนี่
เป็นหยัง
เวลาพอนี่ คนบ่ได้เอิ้นงูงูงูคือภาษาอื่นเขาเด้งูงูงูซั่นนี่
<laughs>
นั่นน่ะสิเป็นตาย้านกว่าหมู่
<coughs> ภาษาชัยภูมิแบบงู
นั่นล่ะ เอองูบ่
งูงู
บ่เป็นตาย้านอ้ายบ่แล่นหนีเด้งูชัยภูมิ
<laughs>
อ้ายไปชัยภูมิอ้ายพ้องูอ้ายบ่แล่นหนีเด้งูงูงูอ้ายบ่ย้านดอก งูคือสิเป็นตาฮักคักเนาะงู แม่หัวแม่หัว อืม ฮันนี่เป็นคนใจลูก
หนูเป็นคนกาฬสินธุ์ โอ้ยหนูเป็นคนกาฬสินธุ์
อืมเป็นคนกาฬสินธุ์บ่
แมน
คนกาฬสินธุ์คือเว้าอย่างนี้วะ
อ๋อเป็นคนกาฬสินธุ์เนาะ
บ่
<laughs>
คือบุลลี่อ่ะฮันนี่หนูบูลลี่อ่ะลูก
เอา ไอ้ายบอกให้เว้าเนาะ
อืม
นั่น
อืม
เดี๋ยวเด้อ
ครับแต่ร้าน กินขอไปน้ำลายสดไปน้ำไปเนี่ย ครับครับไป
อืม
หนูบ่หิวบ่
เดี๋ยว
ไปหาอาบน้ำกินข้าวพุ่นน่ะ
แม่นจังเลยหนูสิไปอาบน้ำแล้ว
มีก่อนอีเช้าอย่างคนบ้านเดียวกันเองเบิ่งไปยิ้มไป
คนบ้านเดียวกัน
อืม คนบ้านเดียวกันบ่ต้องเกรงใจกัน
อืม
มีหยังก็แบ่งกันกิน
<laughs>
หนูเชื่อป่ะว่าพี่เข้าวงการแรกๆอ่ะ พี่ขึ้นเวทีพี่พูดสำเนียงนี้เว้ย
ไม่ว่า
แล้วไปงานกับครูสลาใช่ ไปงานกับครูสลาครูยืนหัว ครูยืนหัวจบอีกอันนึงแนวแบบว่า ไปงานกับครูเธอแรกๆเนาะ เฮาคิดว่าเฮาต้องเตรียมคำเว้าเตรียมอิหยังไปไหม ไอ้ขึ้นเวทีไปปุ๊บไอ้ลองจบเพลงแรกปั๊บงานอยู่อุบล
อืม
ลองจบเพลงแรกปุ๊บ สิบปีลำเศร้าปีลำจังได้เห็นกวงมายามมังวันว่า เขาคือเล่าจังเนียนเจ้าดวงเทือเดียวนี่แหละครับพี่น้องพวกกันยังว่าเสียงแค้นยังว่าดินเสียงพินยังบ่สร้างเสียงแค้นดังอยู่โป่งโป่งดำรงไว้ตัวอีสานสวัสดีครับวันนี้สวัสดีอย่างเป็นทางการผมเด็กเดินวนครับเพิ่นว่า คู่ยืนหัว ลงมาคู่บอกว่า แต่แบบพ่อพ่อเฮาบ่ชินกับสำเนียงเนาะพ่อ
อืม
อืม เนี่ยอ้ายสิเว้าสำเนียงเนี่ยจริง อีหลีแล้วนะอ้ายเว้าสำเนียงเนี่ยมาที่เนี่ยครูสลาก็เลยบอก หนึ่งเด้อล่ะเด้อตกไปหัดเว้าสำเนียงแบบว่า สำเนียงที่มันเป็นเป็น เป็นอีสานกลางๆอะเป็นอีสานที่แบบว่าหลายๆคนเขาเว้า หลายๆหลายๆอันนั้นเขาเว้า แบบเนี้ยแบบแบบที่อ้ายกำลังเว้าอยู่ตอนเนี้ย
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไอ้ไอ้คำไอ้เว้าไอ้สิบปีลำเศร้าปีลำผู้ว่าบ่ต้องเว้าก็ได้เด้อล่ะ
มานี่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  มานี่ แต่งหน้าอยู่
อันคำว่า อันอันคำว่าสิสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
อันคำว่า
พี่บอกผู้สาว เฮ้ยไม่ได้หรอก
อันคำว่าอันคำว่าสิบปีลำเท่าปีลำบ่ต้องเว้ากันเลยเด้อ จำว่าจนฮอดมื้อนี้วะครับครับผมบอกหลังจากนั้นเลยอ้ายบ่เว้าเลยแต่ว่าคำนี้มันเป็นคำที่ท่องติดหูเนาะพ่อ ตอนตอนอ้ายกำลังแบบ อยากสิหัดเป็นหมอลำซิ่งเนาะพ่อตอนนั้นเนาะ
แล้วก็
อืม
ไปน้ำปอจะกี่
แม่น อืม อืมยังเดียวเนาะ อืม อืมห่วงละหนึ่ง
ไม่ได้ห่วงหรอก
อืมอืมอืม อืมโมยฮุบอ่ะ น้องสาวครับน้องเป็นน้องด้วย อีกสองปีก็
สองปีก่อน
อืม เนาะ
อะไร
อ้ายคือเขาบ่ถนัด
เออหนูสิไปอาบน้ำแล้ว
เออหนูไปอาบน้ำเถอะเด้อ
โอเคโอเคเดี๋ยวหนูไปอาบน้ำก่อน <coughs> หนูจะได้ออกไปยโส
นะฮะ
โอเค
เดินทางปลอดภัยลูก บ๊ายบาย อืม มันออกอะไรบ้างเนี่ย
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยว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  ป๊าดทีนี้แล้วคนคือเบิ่งหลายแท้
อืม
บ๊ายบายไปแหละ
บ๊ายบายครับลูก น้องสาวครับสุคน อย่าสิไปคือเป็นอื่นเลยน้องมันก็เป็นน้องเด็กน้อยอยู่ผมก็ยี่สิบหกละห่างกันเด้อพี่
อืม
สิบหกอะแม่สิบปี
อืม
ผมกับน้องอายุห่างกันสิบปี
อืมอืม
ให้น้องไปเจอยังที่ดีๆดีกว่า ผมว่าผมดีอยู่ดอกแต่ผมอาจจะดีพอๆ จึงเขาความพากับพี่น้องครับ กับพ่อกับแม่ครับ
อืม
อืม
เด้อกินข้าวนำกันพี่น้อง
มาเด้อกินข้าวน้ำกันบ่แม่
อืม
<laughs> อืมน้องมากินข้าวน้ำกันเด้อ
กินข้าวนำกัน
อืม <laughs> มาเด้อกินข้าวน้ำกัน
กันเนาะแม่เนาะ อืม
หน้าอย่างคือมีโต๊ะหินอ่อนดีแถบอุ้ยโต๊ะหินอ่อนตั้งแต่สมัย
อืม
เขาเกิดได้หนิเนาะแม่
อืมหกเดือนเจ็ดเดือนมาอยู่บ้าน
เนี่ย ผมเกิดได้เจ็ดเดือนแปดเดือน
หก หกเดือนล่ะลูก
หกเดือน
แม่ใหญ่มาอยู่บ้านแม่มาขายของแม่ซื้อโต๊ะนี่
ผมเกิดได้หกเดือนแม่
คนอีหลีตัว
แม่มาปุ๊บแม่ซื้อโต๊ะตัวนี้ครับ โต๊ะนี้
สองพันสอง
แสดงว่า
ถ้าพอจำบ่ผิด
สองพันสองบ่พอราคา
ครับแต่กี้ราคาดีนะลูกราคาแพงแน่น่ะแต่กี้
งวดนี่แหละครับพี่น้อง ราคาแพงเลยเนาะมันสองพันสองแต่ก่อน
นะครับ ครับ
สองพันสี่
สองสองเนาะเพราะว่า
ทุกคน แสดงว่าโต๊ะตัวนี้เนี่ย
มันทนอยู่
ยี่สิบหกปี
ตามว่าอยู่โต
อืม
ซ้ำอายุผมอะ บ่แม่นธรรมดาเด้
ยายไปขายของอยู่สุรินทร์แม่ก็ขนไป
เบิ้งขาข้างนี้ก่อน เบิ้งขาข้างนี้ว่าแต่ธรรมดาเด้ต้องใส่ห้องไว้
ครับคุณ
เพราะว่า เพราะว่าเดี๋ยวมาทำข้างนี้ข้างนี้มันปกติไง เออ
นั่นลูกค้านั่นได้เลย
อืมอืมอืม
เห็นเล็กเต็มเลย
อืมที่เล็กเต็ม
พอพอคำไหวอยู่
จริง ๆ แล้วมันมีเก้าอี้อีกตัวหนึ่งแต่อีกตัวหนึ่งบ่ไหวแล้วนะพ่อ